ผมทำออกมาส่วนใหญ่ผมขายดีหมดเนาะ <laughs> หลักร้อยเอาหลักร้อยหลักร้อยไปปลายๆแล้วกันยังไม่แตะพันสักทีนะยังไม่แตะพันสักที เพราะว่าเราทำส่งออกมาก็เยอะไม่ว่าจะไปที่อเมริกาญี่ปุ่นตะวันออกกลางไปถึงอินเดียรวมถึงในประเทศเนี่ยเรามีลูกค้าเนี่ย สี่พัน กว่าร้านค้าทั่วประเทศ การควบคุมพนักงานจัดส่งเนี่ยยากพนักงานขโมยน้ำมันขายอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูเองมันเป็นที่อะไรมันแก้ไม่ได้จริงเหรอต้องถึงมือเราใช่ไหม ถ้าเราดูแลเขาดีเหมือนคนในครอบครัวเขาก็จะทำงานให้เราได้ดีทำไงก็ได้ให้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ทุกธุรกิจเงินสำคัญมากนะครับไม่มีเงินมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเงินก็ไม่ใช่ทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญนี่คือเรื่องของตลาดถ้าเรามีตลาดเนี่ยเรามีโรงงานผลิตมันก็จะทำควบคู่กันไปแต่ถ้าเราไม่มีตลาดผลิตมาเราก็ไม่รู้จะขายใครเพราะจริงแล้วสำคัญที่สุดในเรื่องของกลไกน่าจะเป็นการตลาดมากกว่าแต่ทุกคนสามารถเรียนรู้หาประสบการณ์ไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้ทุกเรื่อง ก็เป็น warehouse ครับเป็นสินค้าที่เราผลิตเรียบร้อยเราก็เอามาเก็บไว้ตามเชลฟ์ต่างๆเนาะเพื่อจะทำจัดส่งไปที่ลานโหลดด้านหน้าแต่เราทำเป็นน็อกดาวน์นะครับเราทำเป็น ใส่กล่องแล้วก็ส่ง ไปให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะไปประกอบเองตาม drawing ที่เราทำไว้จริงๆแล้ว item มันออกมาเรื่อยๆนะมันมีเป็นร้อย item ครับมีเป็นร้อย item เราทำตั้งแต่ชุดออฟฟิศนะครับจะมีเรื่องโต๊ะทำงานตู้เก็บเอกสาร ชุดห้องนอนนะครับเตียงนอนตู้โต๊ะเครื่องแป้งทุกอย่างเราทำแทบจะครบวงจรนะครับแล้วก็มีเรื่องฟูกมีเก้าอี้อะไรก็ต้องเรียกว่าครบเลยมาที่ผมนี่ก็คือจบเข้าอยู่ได้เลยมีครบทุกอย่างลูกค้าจริงๆทั้งหลากหลายนะทั้งในประเทศทั้งส่งออกเพราะว่าเราทำส่งออกมาก็เยอะไม่ว่าจะไปที่อเมริกาญี่ปุ่นตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ไปถึงอินเดียนะครับรวมถึงในประเทศเนี่ยเรามีลูกค้าเนี่ย สี่พัน กว่าร้านค้าทั่วประเทศหลักร้อยเอาหลักร้อยหลักร้อยไปปลายแล้วกัน <laughs> ยังไม่แตะพันสักทีนะยังไม่แตะพันสักที พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตรซึ่งก็ยังไม่พอนะ <laughs> ยังไม่พอเก็บไม่พอต้องขยายครับพอดีผมมีที่ข้างหลังที่กำลังเป็นโปรเจกต์นะครับได้โปรเจกต์ที่กำลังจะขยายโรงผลิตเพิ่มขึ้นเพื่อทำเอาโรงผลิตเดิมที่มีเป็น warehouse แล้วก็ทำฐานการผลิตอีกที่หนึ่งนะครับเป็นที่เราประกอบเนี่ยเพราะว่าเราทำเป็นตู้โชว์ตู้โชว์นี้เราส่งร้านค้านะครับที่เราประกอบเป็นตัวเราเน้นปัญหาเรื่องของกระจกนะครับอย่างด้านหลังนี่ก็เป็นตู้โชว์ขนาดเล็กขนาดใหญ่ตอนนี้ก็จะมีไฟดาวไลน์อยู่ก็ทุกคนก็จะไปโชว์สินค้าต่างๆเราก็เลยประกอบเป็นตัวเลี่ยงปัญหาของเรื่องกระจกแตกอ่าไปอย่างนี้ไปทั้งตัวเลยนะครับยกเว้น ตู้เสื้อผ้าเตียงอะไรพวกนี้ที่เป็นชิ้นงานใหญ่ๆเราก็จะไปเป็นกล่องในห้างเราก็มีเนาะแต่จริงๆแล้วผมเน้นร้านค้าร้านค้าทั่วไปทุกคนสามารถไปตามร้านค้าก็จะมีสินค้าของเรา Exclusive นะครับแบรนด์ Exclusive ใช่ก็คือจะมีวางอยู่ทั่วไปตามตลาดเราใช้ลงผลิตกับแบรนด์เนี่ยเราใช้แยกกัน เนาะผลิตเราก็ใช้ในนาม Woodtech ขายเราก็ขายในนาม Exclusive ใช่ ไม้หนึ่งชิ้นเนาะสี่คูณแปดใช่ไหมครับก็เป็นไม้แผ่นธรรมดาเราก็ต้องมาปิดผิวก่อนนะครับแล้วเข้ากระบวนการตัดเจาะปิดผิวเหมือนที่เราเห็นนะครับออกกว่าจะเป็นชิ้นงานเนี่ยมันต้องมาจากไม้เปลือยก่อนแล้วก็ทำเป็นชิ้นงานจนออกมาเป็นแต่ละชิ้นแต่ละ part นะครับ ตอนนี้เป็นโชว์รูมครับโชว์รูมสินค้าที่เราผลิตสินค้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาขึ้นมาโชว์ บนโชว์รูมชั้นสองของ Warehouse นะครับก็จะมีทั้งสินค้าที่ผลิตใหม่รวมถึงสินค้าที่เป็นเซตที่เราออกแล้วนะครับออกสู่ตลาดแล้วก็จะเป็นสินค้าที่มาวางอยู่ข้างบนผมทำออกมาส่วนใหญ่ผมขายดีหมดเนาะ <laughs> คืออย่างที่บอกเรามีลูกค้าอยู่ สี่พัน กว่าร้านค้าเนาะเพราะฉะนั้นการออกสินค้ามาทีเนี่ยผมทำ สี่พัน ชุดผมก็หมดใน สี่พัน ชุดเพราะฉะนั้นถามว่าอันไหนขายดีตอบไม่ได้ขายดีทุกชุดเลยก็จะมีเรื่องของออฟฟิศเนาะโต๊ะทำงานตู้เอกสารนะครับห้องอาหารนะครับชุดครัว นะครับเราก็จะทำหลากหลายครับจริงๆต้องบอกเฟอร์แบบไหนที่มาแรงก็น่าจะเป็นรูปแบบที่เห็นเหมือนหินแต่จริงๆไม่ใช่หินนะครับจริงๆคนอาจจะมองว่าเออถ้าหินน้ำหนักมันเยอะแต่ถ้าเกิดเรามีลายที่เป็นผิวที่เหมือนหินเป็น texture ต่างๆมันก็จะทำให้เหมือนกับเปลี่ยนรูปแบบไปอีกแบบหนึ่งเป็นดูดูแพงดู grand อะไรเงี้ยครับ เริ่มต้นเลยนะเพราะว่าพี่ก็ทำธุรกิจมาตอนช่วงที่พ่อมาทำได้สักระยะหนึ่งเนาะหน้าที่ของพี่คือตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ก็ในช่วงของปิดเทอมก็จะมาช่วยแพ็คของช่วยแพ็คของรวมถึงส่งของขับรถส่งของ <laughs> เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่เรานะครับโตขึ้นมาหน่อยก็จะเรื่องของเก็บบัญชีลูกค้า แล้วก็มาอยู่ใน field ของการขายวันนี้พ่อก็อยากให้มาดูเรื่องของการตลาดเพราะว่าจริงๆแล้วทุกทุกธุรกิจพี่ว่าตลาดสำคัญที่สุดถ้ามีตลาดแล้วนะครับโรงงานเราก็ถึงจะมีออเดอร์เพราะฉะนั้นพี่ก็เริ่มดูตลาด นะครับก็เลยเริ่มจากตลาดก่อนพอเรื่องของตลาดมันมาได้ในระดับหนึ่งเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตพี่ก็จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของการผลิต จบบริหารครับไปเรียนบริหารเพราะคุณพ่อพยายามให้เราไปเรียนให้มีวุฒิวุฒิไว้เราก็เลยอ่ะไปเรียนจริงๆไม่ได้อยากจะไปเรียนหรอกครับตอนนั้นก็คือยังติดเที่ยวอยู่นะครับช่วงวัยรุ่นแต่ว่าก็ไปเรียนจบบริหารก็ คุณพ่ออยากให้เรียนเราก็ไปเรียนพี่ว่าจริงๆแล้วประสบการณ์เนี่ยสำคัญมากกว่าในห้องเรียนเนาะในห้องเรียนเราอาจจะได้เพื่อนได้วิชาการแต่เรื่องของประสบการณ์เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตซึ่งจริงๆแล้วมันสำคัญที่สุดแล้วครับในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับพี่ว่าจริงๆแล้วยังไงต้องประสบการณ์มาระดับหนึ่ง ต้องบอกว่าเราก็ต้องศึกษาเนาะศึกษาเรื่องของหนังสือศึกษาจากเพื่อนๆ พี่ๆที่ประสบความสำเร็จนะครับว่าเขาดูแลองค์กรยังไงพัฒนาองค์กรยังไงทุกวันนี้ต้องบอกว่าเราดูแลองค์กรทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานหนึ่งถึงพนักงานในออฟฟิศต้องบอกว่าทุกวันนี้ธุรกิจของเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่มีแค่ Woodtech หรือ Exclusive นะครับ ธุรกิจเนี้ยมีเยอะมากนะครับหลากหลายมีหลากหลายแบรนด์สิ่งที่สำคัญนี่คือเรื่องของตลาดถ้าเรามีตลาดเนี่ยเรามีโรงงานผลิตมันก็จะทำควบคู่กันไปวันนี้ถ้าเรามีตลาดแต่เราไม่มีโรงผลิตเราก็ยังหาโรงผลิตได้แต่ถ้าเราไม่มีตลาดผลิตมาเราก็ไม่รู้จะขายใครเพราะฉะนั้นจริงแล้วสำคัญที่สุดในเรื่องของกลไกน่าจะเป็นการตลาดมากกว่า แต่ว่าการที่เรามีตลาดแล้วเนี่ยทำยังไงที่รักษาตลาดนี้ไว้ให้ได้อันนี้ก็ยิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของเราก็ต้องมาอันดับต้นๆเช่นกันแล้วก็ทำให้มันคงที่อันนี้เรื่องสำคัญ ธุรกิจเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องส่งออกด้วยนะครับมันมีการ inspect สินค้าซึ่งเราส่งญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้มากแล้วก็เขาต้องมา inspect สินค้าเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรามั่นใจว่าอ๋อการ inspect นี่คือทำให้ได้คุณภาพ เป็นการสุ่มตรวจสินค้าก่อนจะส่งถึงมือลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้มาตรฐานจากเขามาโดยการทำผลิตสินค้าแต่ละครั้งเราก็จะสุ่มแต่ต้นทางจนถึงก่อนส่งของปลายทางคนที่ไม่เคยทำก็สามารถทำได้อันนี้คือสินค้าที่มีคุณภาพในที่เราคิดไว้ครับ ต้องบอกว่าพนักงานเราก็เหมือนเป็นมือเป็นเท้าเราเราไม่สามารถทำได้ด้วยแค่สองมือสองเท้าถ้าเราดูแลเขาดีเหมือนคนในครอบครัวเขาก็จะ ทำงานให้เราได้ดีเหมือนที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้สำคัญนะครับการดูแลเขาเอาใจใส่เขาเขาก็จะ ดูแลเราเอาใจใส่เราเช่นกันเราก็จะมีเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับก็คือทำไงก็ได้ให้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องสวัสดิการนี้ก็สำคัญนะครับเราก็จะมีพาลูกน้องไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีเนาะจริงๆทุกวันนี้รวมถึงโบนัสที่เราต้องบอกว่าเราไม่ได้ออกโบนัสปีละครั้งนะต้องบอกว่าในหนึ่งปีเราอาจจะออกโบนัสหลายครั้งด้วยซ้ำ แต่ละคนนะครับความสามารถไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะ มีความสามารถในด้านเดียวไม่สามารถพลิกแพลงได้เราก็ใช้เขาให้ถูกทางว่าเขาต้องทำไปด้านนี้และทำให้มันสำเร็จถ้าเกิดคนที่สามารถพลิกแพลงได้เราก็จะจับไปอีกเอ่ออีกแผนกหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องใช้คนให้ถูกงานสำคัญมากครับ จริงๆแล้วปัญหาในเรื่องของผลิตไม่น่าจะมีปัญหาแต่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการจัดส่งมากกว่าการควบคุมพนักงานจัดส่งเนี่ยยากนะครับในเรื่องเมื่อก่อนนี้อาจจะมีเรื่องของเรื่องของพนักงานขโมยน้ำมันขายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยเจอแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็พยายามติด จี พี เอส แล้วแก้ปัญหาทุกปัญหาครับกว่าที่จะมันจะให้มัน ได้ถึงทุกวันนี้จริงๆปัญหามีมีให้แก้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน คือต้องบอกว่าด้วยเป็นองค์กรนะคือเขาก็ทำของเขาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิด เราต้องถึงเราต้องทุบโต๊ะแล้วเราก็จะลงไปดูเอง <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าลงไปดูเองว่ามันเป็นที่อะไร มันแก้ไม่ได้จริงเหรอถ้าแก้ไม่ได้ต้องถึงมือเราใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องถึงมือเราเราก็เข้าไปทำแล้วก็ชี้ให้เห็นว่ามันสามารถแก้ไขได้แบบไหนยังไงแล้วก็ทำให้เขาดูมันก็แก้ไขได้เขาอาจจะมองไม่เห็นจุดเล็กๆซึ่งประสบการณ์ของเราอาจจะผ่านมาตั้งแต่ต้นเราก็เลยเห็นเท่านั้นเอง ทุกธุรกิจเงินสำคัญมากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีเงินมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเงินก็ไม่ใช่ทุกอย่างถ้าบอกเงินสำคัญสำคัญแน่นอนแต่ว่าทุกธุรกิจที่ทำอ่ะมันเริ่มต้นจากความคิดนะพี่ว่าความคิดก็สำคัญถ้าเราคิดแล้วเราวิเคราะห์ให้ดี การที่จะใช้เงินเยอะอาจจะใช้เงินไม่เยอะก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอ่อถ้าในเรื่องของธุรกิจเนาะ เวลาสำคัญมากนะครับเหมือนว่าพ่อพ่อพี่จะปลูกฝังพี่เสมอว่าแปดโมงแบงค์เนี่ยเปิดแปดโมงเช้า ถึงสี่โมงเย็นเราเงินเข้าไม่ทันเช็คเราจะเด้งสี่โมงเพราะฉะนั้นเขาจะปลูกฝังนี้ตลอดว่า เรื่องเวลาสำคัญมากทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้มันได้ตามที่เรากำหนดเหมือนเราส่งออกถ้าตู้ต้องออกภายในวันนี้ถ้าเราไม่สามารถปิดตู้ได้ปิดจ็อบได้ ตู้ก็จะตกเรือ ไม่สามารถส่งให้ลูกค้าได้เราก็โดน reject สินค้าถ้าในเรื่องของส่วนตัวดีกว่านะครับต้องบอกส่วนตัวเวลาสำคัญนะครับ วันนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้วอยากใช้ ชีวิต มากกว่านะครับพี่ว่ามันควบคู่กันเนาะวันนี้มีเงินแล้วสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์เงินมาก็รักษาสุขภาพหมดมันก็ดูแลตัวเองแล้วก็ใช้เวลาให้มีความสุข อาจจะแยกประเภทธุรกิจด้วยเนาะจริงๆแล้วถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมพี่ว่าควรจะต้องเป็นทั้งหมด บริหารเวลาให้ได้บริหารคนให้ได้บริหารเงินให้ได้พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควบคู่กัน แต่บางธุรกิจเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้ไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้ทุกเรื่องนะครับแต่ทุกคนสามารถเรียนรู้หาประสบการณ์ควบคู่กันไปได้เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าช่องทางลัดเรียนรู้จากผู้ประสบความสำเร็จเลยดีกว่าปัญหามีให้แก้จริงๆทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือใหญ่เนาะแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้เป็นคนแก้เพราะเรามีแผนกแต่ละแผนกมีหัวหน้ามีผู้จัดการที่เป็นคนแก้ให้เราก่อนที่จะมาถึงเราพี่ว่าถ้าเราบริหารงานที่ดีแล้ววางแผนให้ดีแล้วกว่าจะมาถึงเราเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาที่น้อยแล้วครับ นักธุรกิจควรเป็นผู้นำอันนี้คือเรื่องจริงนะครับการใช้พระเดชอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์ครับ เราสั่งเขาเขาทำ ตามหน้าที่แต่เขาอาจจะไม่ได้รักเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานควบคู่จะมีทั้งพระเดชทั้งพระคุณ นะครับเราต้องรู้จักให้ด้วยเหมือนกัน เราสั่งแล้วเราให้เขาก็มีความสุขที่ได้รับจากเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเดินควบคู่กันไปทั้งพระเดชพระคุณแล้วก็ทำให้งานมันมาประสบความสำเร็จได้นะครับมันต้องทำควบคู่กัน ทุกธุรกิจ นะครับมี จุดแข็งจุดด้อยแตกต่างกันนะครับแล้วก็บางครั้งสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ใช่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้การที่จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่พี่อยากให้เข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะครับดูแล้วว่าใช่เราไหมนะครับแล้วก็เรียนรู้ให้จริงจังก่อนที่จะลงทุนกับมัน นะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราดูแล้วมันใช่ มันสามารถต่อยอดธุรกิจได้มันสามารถเติบโตได้ เราก็ ค่อยลงทุนอันนี้สำคัญครับ